เฮ้ยนี่นะนี่นะนี่นะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา เอาละครับสวัสดีครับ กลับพบกันแล้วนะครับกับไซตัส ก็วันนี้พี่วุฒิจะพาทุกคนมาเล่น Freefire แบบเดิมกันนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ เห็นว่าจะมีไดโนเสาร์มาบุก Freefire ทุกคนไม่รู้จะยังไงไม่รู้นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เช้านี้เราก็เล่นไปตามปกติกันทุกคน เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่า จะมีไดโนเสาร์มาบุก Freefire ยังไงนะครับไป เดี๋ยวต้องหาอาวุธปืนก่อนทุกคน มาละ หาปืนก่อนหาปืนก่อน ไปสู้กับไดโนเสาร์ แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เอาว่ะอย่างน้อยมีดาบก็ยังดี ไปสู้กับมัน อ๋อ เฮ้ยลูกซองด้วยแจ๋ว ไปตามหาไดโนเสาร์ดีกว่า โอเค ก็ยังดี เฮ้ย วงจะบีบไปทางไหนเนี่ยโอ้โห ไปดีกว่า หนีวงก่อนละกันทุกคนผมจะเจอไดโนเสาร์ เฮ้ยเหมือนว่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ปะวะ เฮ้ยวงก็เข้ามาแล้วอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนไปดีกว่า เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์ เฮ้ยนี่นะนี่นะนี่นะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเฮ้ยไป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 หนี เราต้องหนีแล้วทุกคนนาทีนี้ นี่มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย คงไม่ตามมานะ เฮ้ย มันคงโดนวงตายแล้วอย่างน้อยอ่ะ ไป เราต้องรอดเราต้องหนีจากไดโนเสาร์ให้ได้ ไป ฮะมาอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นเอง ไปเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเดี๋ยวต้องรอไปหาระเบิดดีไหมเนี่ย โอ้ยระเบิดลงด้วย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วนาทีนี้ ไป มันมาไหมเนี่ยเดี๋ยวดูไปดูก่อนไปดูก่อน อ๋อมันอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไปหนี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 ก่อนดีกว่า นี่หนีหนีหนี นาทีนี้ต้องหนีแล้วล่ะ เฮ้ย กองสนับสนุนอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเหมือนจะเจอแป๊บๆตรงนั้นน่ะ มันจะอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น นี่ เฮ้ย ต้องหากองกำลังเสริมแล้วล่ะงานนี้ ต้องไปแอบดูมันดีกว่า มันอยู่ตรงไหน อุ้ยมี snipe ด้วย snipe ไปยิงมันดีกว่าไหม มันน่าจะไม่อยู่ทุกคนเฮ้ยมันไปแล้ววะ มันไปแล้วมันไปแล้วไป เดี๋ยวขอเก็บของก่อน เฮ้ย กระเป๋าไม่มี พอละ เดี๋ยวต้องไปตามหามันก่อน จริงแล้วระเบิดขว้างมันก็ได้นะจริงๆแล้วถ้าเจอมันอะ เฮ้ยมันจะมีรถวะ เฮ้ยอยากได้รถอยากได้รถ วงยังไม่มา พอได้อยู่ มีคนเปล่านั้นอะใช่คนเปล่าไม่ใช่วะ ว้าได้รถด้วย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วนี่อะไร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  เฮ้ยกระสุนหมดแล้วหนี ไปเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยรถไม่ไปว่ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะรถไม่ไปอ่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนแล้วไปดีกว่า เก็บของเก็บของเก็บของ นี่กระเป๋าอะไรอ่ะ กระเป๋าอะไรอ่ะ วงจะมีอีก49วินาที เฮ้ยวงจะมาแล้วทุกคน ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยกระสุนจะหมดว่ะ เฮ้ยมันไปไหนแล้วไดโนเสาร์ตัวนั้นน่ะ เฮ้ย หลอนหลอนหลอน เฮ้ย มาอยู่ตรงนั้น นี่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  ไปเร็วไปเร็ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยวงจะบีบ ไปเร็ว วงก็มาแล้ว ไปหนี มีปืนด้วยมีปืนด้วยปืนสกา เดี๋ยวเก็บปืนก่อนดีกว่า ไป เฮ้ยมีไอ้วอลด้วยเดี๋ยวไอ้วอลไปสู้กับมันดีกว่า เฮ้ยวงมาแล้วไป เฮ้ยไอ้อยู่ตรงนั้น ไป ไปลุย ถ้าเราตายก่อนเราก็รอดก่อน เดี๋ยวต้องไปหาแนวร่วมดีกว่าตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เราจะถูกมันยิง มีเห็ดมีเห็ด ขอเติมพลังก่อน อุ้ยวงก็มาแล้ว ไอ้ไดโนเสาร์ตอนมันต้องตายวงแน่เลย มันต้องถูกวงบีบตาย ไปทุกคน เฮ้ยอยู่นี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 ่ เฮ้ยมันมาจริงๆด้วยเอ้ยนี่แน่ ตายมันต้องตายไอ้เรียบร้อยตายเรียบร้อยไป ทุกคน มันตายมันตายละมันตายละ เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว อัดกระสุนก่อน เฮ้ยมันตายแล้วว่ะไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นน่ะ เราจะมีพวกมันอีกวะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ ในที่สุดเราก็ชนะมัน ทีนี้ก็เหลือผู้เล่นทีนี้แหละที่ต้องต่อสู้กัน อยู่ไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย หนีไม่พอยังจะมีแบบ ไอตัวประหลาดมาอีกต่างหาก สู้กับคนไม่พอยังสู้กับตัวประหลาดอีก27 คนทุกคนอยู่ตรงไหนกันหมดไม่รู้ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห โหเดี๋ยวไปกระจุกอยู่ตรงนั้นดูดิ ดูดิดูดิดูดิเต็มเลย โอ้โหมันเป็นกองทัพเลย โอ้โหกองทัพกองทัพกองทัพ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยกองทัพผี เฮ้ยเจอกองทัพผี กองทัพผี โอ้